เก่งกูแล้วกูสามสี่โอ้ยเอาดิ สี่ร้อย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับผม
ถึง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 
โป๊ะโป๊ะดิโป๊ะดิโป๊ะสักทีดิ
โป๊ะ
โอ้โหลากแล้วนานเลย โอเคเดี๋ยวเราเริ่มไงดีอะ สักยี่สิบไหม
อ่ะไปยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบแล้วก็ auto
ศิลปินมา ศิล ปิน
free spin เหรอ
ปินที่อะไรออโต้
เออ free spin ก็ต้องไม่เสียดิ
โอเคพูดผิดพูดผิดอ่ะ
เออ โอ้ย เบ้เขาให้
อย่า
โบะ
โบ๊ะอีกว่า
โอ้ไม่โบ๊ะแล้วอะ เออถือว่าเปิดได้ดีถือเปิดได้ดี วันนี้มาแบบใจถึงอะ
ใจถึงพึ่งได้นะฮะ
อืม เพิ่งตื่นหรือเปล่า
พึ่งได้
โอเค
พึ่งได้นอนอ่ะ
ไปทำอะไรอยู่อะเพิ่งได้นอน
<laughs> ปั่นอ่ะปั่นสล็อตอ่ะ
เป็นเกมที่กินเวลาชีวิตนะครับ กินตังค์ด้วย
อย่าให้มันกินตังเราเนี่ยโหเต็มจอแต่ยังเบาหวอง
ไม่เบาเท่าไหร่ได้อยู่ เอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้แมวนรก
เอาแล้วครับแมวนรกทำพิษนะครับเฮ้ยได้อยู่นะ
โอ้ยพัดพัด
ได้อยู่
พัดเข้าให้พัดเข้าหน้าไปดิ
พัดเข้าหน้าไปดี
อือ โอ้ย
โอ้ยเอา
ปั๊บเข้าไปบับเข้าไป
พัดไปอีกไอ้สัส เอาอีกดิเอาอีกโอ้ scatter ลุ้นลุ้น โอ้โห เกือบแล้ว
เอาดีเอาดีมาดี สู้ตายครับวันนี้
เอาดี เอาดี
โอ้ยวายวายยาวยาวอ่ะ
โอ้ ยังสั่นอ่ะโอ้โหเหลือเชื่อเลย
ถึงเวลา
มาแบบนี้
ถึงเวลาเอาคืนแล้วเหรอเร็วจัง
มาแบบนี้ต้องต้องไปต่อนะ มาแบบนี้ต้องไปต่อนะครับเพื่อนๆ
เออ ไม่เสียดายไม่มีตัวคูณ
ต้องไปต่อนะครับเพื่อนๆเพิ่มเบ็ดไปเลย
โอเคเรา โอ้ยเอาจริงเหรอ
เออสามสองไป ไป
ดุแท้วะ
ก็มันมาอย่างนี้แล้วอ่ะมันก็ต้องไปต่อดี เนี่ย ดูดิ
โอ้ย เยียวแท็บเล็ต
โอ้ย
บอกเลย
เลส เลสสามสองนะครับเลส
เอาแล้ว
อย่างเหงาดิครับ
อืมเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว เริ่มเบาเริ่มเบา
มาหน่อยครับอย่างเหงาครับ
เริ่มเบาไปเรื่อย
ไหลเลย
ๆโอ้โหโอ้ย
เฮีย ไหลไหลจัดเลยวะ
โอ้ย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  หืม
สงสัยไม่หิวแหละ
โอ้ยหิวขนาดไหนเนี่ย
ดูดจวบเลยสงสัยหิวแหละ
ไปกินข้าวก่อนไหม แต่จะดูดขนาดนี้ โอ้ยหายวับไปกับตาแล้วตอนนี้
โอ้ยดูดมึงดูด
พันกว่าบาท
ดูดหนักเกิน เฮียเป็นห่อเลือดหมดแล้ว
โอ้โห ยื้อเหรอ ฟีเจอร์ป่ะ
เออไปดีป่ะสิบสอง เอาไม่พอ ไอ้เหี้ย ไป สองร้อย
โอเค มีไม่พอด้วย
ไอ้เหี้ยไม่พอ
ดีโอ ขอให้ดีดิต้องบอกงี้
อืม ต้องให้แล้วแหละหมดหน้าตักแล้วนะ
ถ้าไม่ดี ถ้าไม่ดีก็ต้องยอมแพ้
หมดหน้าตักแล้วนะ
ยอมรับแต่โดยดีอ่ะ
เฮ้ยดูแมวดิ คูณสิบแล้วนะ
มาอีก
สี่
โอ้
ขอลั่นๆหน่อยดิ
ไหวว่า
คูณยี่สิบสองอ่ะ
ไหวว่าเฮ้ย
ขอลั่นๆหน่อยเว้ย
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เออต้องลั่นดิ
เอากลับมาก่อนเอากลับมาก่อน
เอามาก่อน อืมมา
โอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงคืนแล้ว
เอามาก่อน เก่งกูแล้วกูสามสี่โอ้ยเอาดิ สี่ร้อย
สวยอยู่
ได้อยู่นะครับ
มางงๆอ่ะนึกว่าจะเบา
เอานะ เอ้ยเอาว่าเออ
เอ อ เอาว่ะ ได้ได้ได้เสียได้เสียจังหวะนี้
อืมไม่เสียแล้ว กำไร
จังหวะได้เสีย
กำไรแล้วพอแล้ว เราแล้วกำไรมาแล้วแม่ง
เอ้ยให้ต่อโอ้โหพัดไปดิ พัดซึม ซึ่ง โอเคพอ
ครั้งครั้งที่แล้วกำไรอะเนี่ยเนาะ
อืม
มันกำไรมาเราเล่นต่อไงเราฝืนไงแม่งก็เกือบขาดทุน
เออ
ก็ไปดีกว่าก็เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ รัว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 
เดอะแรปเปอร์
รัวรัว
เจอกันครับผม
เจอกันครับ